สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้อีกหนึ่งหนุ่มหล่อแนะนำตัวกันดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อน้องนะคะอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่บริษัทเอกชน
อ
ที่หนึ่งค่ะแถวพัฒนาการค่ะ
ืม เป็นคนกรุงเทพไหมคะ หรือว่าเป็นคนที่ไหน
ไม่ค่ะเป็นคนอุตรดิตถ์แต่ว่ามาทำงานที่กรุงเทพ
อ๋อแล้วก็คือเรียนที่กรุงเทพเลย
ไม่ค่ะก็คือเรียนจบมาแล้วก็มาที่กรุงเทพเลย
อ๋อ อุ๊ยเก่งนะ ถามนิดนึงคือประสบการณ์เราเนี่ยตั้งแต่เราเติบโตมา เราเคยทำศัลยกรรมไหม
เคยค่ะ
ทำทำศัลยกรรมอะไรอันดับแรกอยากรู้
จมูก
ทำจมูกก่อนเลยตอนอายุเท่าไหร่
ใช่ค่ะ น่าจะประมาณยี่สิบตอนนั้นทำงานโรงพยาบาลพี่ทำงานอยู่โรงพยาบาล
อ่าฮะ ออกก็เลยแบบไม่กลัวอะไรไม่กลัวเข็มไม่กลัวอะไรเท่าไหร่
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ตัดสินใจก็ทำเลย
จมูกนี่คือทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็อยู่มาตลอด
ใช่ค่ะทำแค่รอบเดียว
แล้วหลังจากนั้นได้ทำอะไรอีกไหม
ทำค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำคาง
ทำคางด้วย ทำเยอะกว่าเราแล้วหนึ่งนะเอ้ยแต่ว่าธรรมชาติมากนะ
เป็น เป็นคนไม่มีคางค่ะแต่ว่าเสริมเข้าไป
เนี่ยลองลองให้กล้องดูคือ คือเขาดูแบบทำแบบไม่ได้เยอะ ทำดูแบบว่าเออดูธรรมชาติ ดูหน้าตาแบบละมุน คือตอนนั้นเรารู้ตัวเองแล้วใช่ไหมว่าเราแบบไม่ได้ชอบผู้ชายแล้ว คือเราชอบผู้หญิง เราเราอยากเป็นผู้ชาย
ที่ ชอบผู้หญิงมาตั้งแต่เรียนประถมพี่
หรอ
ชอบแอบชอบคุณครู
แอบชอบคุณครู
คุณครูสอนภาษาอังกฤษ
จริงเหรอแสดงว่าคุณครูน่ารักใช่ปะ
นี่ไม่เคยบอกใครนะพี่ออกกล้องได้ปะ
ได้ดิแชร์ประสบการณ์สมัยเด็กๆไงคือชอบคร
ก็คือตูอนตอนตอนเรียนที่ประถมที่ที่บ้าน
อือหือ
ก็คือครูมาสอนเปิดเรียนตอนเย็นบอกว่าถ้าใครอยากเรียนเสริมให้ไปนอนที่บ้านพักครูนะ
อือหือ
นี่สมัครเป็นคนแรกเลยค่ะ
คือไม่ได้อยากจะไปเรียน
ไม่อยากไปเรียนค่ะ
คืออยากไปอยู่ใกล้คุณครู
ใช่ค่ะ
อยากจะให้คลิปนี้คุณครูเห็นมากเลยนะคะ
ใช่
แล้วเราก็เรียนมาแล้วเราก็ก็ไปเรียนกับเขา
อยากบอกอะไร
ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ายังแบบเออดูเป็นเด็กแบบรักเรียนอะไรอย่างนี้
เปล่ารักครู
รักครู สรุปแล้วคือก็คือคุณครูชอบผู้ชาย
ใช่ค่ะ
แต่เราก็เป็นความรักในแบบวัยใสๆอะเนาะแสดงว่าชอบคนอายุเยอะกว่าแน่เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ ชอบใช่ค่ะ
นี่ไงอ่ะก็คือทำจมูกมาทำคางมา
แฟนสวยค่ะ
แล้วทีเนี้ยจุดเปลี่ยนตรงไหนที่ทำให้เราแบบอยากมาตัดหน้าอกอะอยากรู้
คืออยากตัดมาตั้งแต่รู้สึกว่าเรามีหน้าอกขึ้นมา
อือหือ
ตอนนั้นเราเรียนอยู่น่าจะมปลายใช่ไหมพี่ แล้วอย่างอย่างน้องเนี้ยเป็นคนชอบบุก แบบเกเรแบบบุกบุก
อืมอืม
แล้วเหมือน เป็นนักกีฬาของตัวจังหวัดอะ
อ่าฮะ
เล่นเซปักตะกร้อนะเล่นตะกร้อใช่ค่ะแล้วก็อย่างเงี้ยโหนโหนอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นพี่คนเนี้ยเขาเท่มากเลยเขาไม่มีหน้าอก
อืม
เหมือนเขาเขาก็คงจะรัดแหละพี่แต่ว่าเขาเป็นคนที่หน้าอกเล็ก
อืม
ใช่แต่เขาเท่มากก็คือ
คือมีเขาเป็นไอดอล
ความฝันเลยแบบว่า สักวันนะจะต้องตัดหน้าอกให้ได้นะ
อือหือ
ถ้ามันมีที่จะตัดแน่นอนอะไรเงี้ยพอมาอยู่ในกรุงเทพก็เริ่มแบบเปิดเข้าไปดูที่แรกมีพี่ซีซี
อือหือ
ที่เป็นทอมอะค่ะที่เขาร้องเพลงนั่นแหละค่ะ
อืม พี่ก็ใช่ใช่คนที่ดังสมัยไฮไฟแบบเมื่อก่อนปะ พี่ไปขอเขาเป็นเพื่อนในไฮไฟอยู่สมัยนั้น
หล่อชอบคนนั้นหนึ่งคนนะที่เป็นไอดอลเราแล้วก็จะเป็นพี่เคยดูซีรีส์วุ่นรักพักนิ้วไหมชื่อชื่อแอนวุ่นรักพักนิ้ว
อือหือ อะไรนะ พักนิ้วพักนิ้ว
ใช่วุ่นรักพักนิ้ว
คือมันต้องพักเลย
ใช่มันเป็นซีรีส์ของทอมนี่นะ
หรอไม่เคยดูไม่เคยดูเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวพี่จะไปดู
พี่ต้องไปดูนะ ใช่อัน
ก็คือคนนั้นก็หน้าตาดีก็เป็นไอดอลเราเหมือนกัน
ใช่ ใช่พระเอกหน้าตาดีมาก
อืมแล้วทำไมเราถึงแบบเลือกที่จะมาตัดหน้าอกที่ VK Clinic
ดูหลายๆที่นะคะก็มาดูที่ วี เค ที่ที่สองแต่เราก็ดูรีวิวอย่างเงี้ยค่ะผ่าน
ค่ะ
TikTok แล้วก็เห็นพี่ๆที่อยู่ในคลินิกเขาก็รีวิวอย่างเงี้ยพี่
อืม
อ๋อเห็นว่า งั้นก็เลยตัดสินใจแบบนี่แหละเดี๋ยวไป แล้วก็ไม่บอกใครด้วยนะพี่ไม่บอกใครเลยแอบมาเลย
อือฮึ
จองจองคิวกับพี่เซลล์ที่คลินิก
อืม
แต่ว่าจองจองไว้นานมากเลยค่ะกว่าจะมาตัดก็คือเกือบปี
อืม
ใช่
แต่เขาก็ยังดูแลเราเหมือนเดิม
ก็คือตัด ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนโทรมาถามอะไรเงี้ยโทรมาตามโทรมา
แล้วหลังหลังจากที่เราแบบตัดไปแล้วอะคือแว็บแรกที่เราแบบลืมตาตื่นขึ้นมาความรู้สึกมันเป็นยังไงอยากรู้ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากรู้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันเจ็บไหมมันแบบเป็นยังไงมันน่ากลัวอย่างเหมือนที่เราคิดไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนแรกๆนะพี่ใส่เสื้อกล้ามเดี๋ยวสักวันนะจะไม่ใส่ละเสื้อกล้ามเนี่ยไม่ใส่แน่นอนอะไรเงี้ย
คือมั่นใจละ
ใช่พอได้ไปตัดปุ๊บรู้สึกแบบ เฮ้ยมันเป็นความสุขของเราอะก็คือที่ได้ตัดมามันนะบอกว่าจะไม่ทำอะไรอีกละขอแค่ได้อย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยพี่
อืมอืมอืม อืม แล้วเจ็บไหมคือเราลืมตาตื่นขึ้นมามันความรู้สึกมันเจ็บไหม
ไม่เจ็บนะพี่
อือหือ
ตื่นขึ้นมาก็จะ มึนๆหน่อยเพราะว่าเราน่าจะ เจอยาไปอย่างเงี้ยก็ตึงๆแต่ว่าไม่เจ็บใช่ค่ะ
อืมก็คือไม่เจ็บก็สามารถใช้ชีวิตอะไรได้ปกติทุกอย่างพักฟื้นนานไหมตอนที่เราผ่าตัดมา
ใช่ค่ะ
ถึงถึงแบบจะใช้ชีวิตปกติได้ออกไปเที่ยวออกไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ย
ผ่า เอาจริงนะพี่วันวันแรกผ่ามาออกจากโรงพยาบาล นั่งแท็กซี่กลับคนเดียวเขาบอกว่าห้ามหิ้วของหนักนะแต่เราไม่สนใจนะหิ้วสักพักก็มาเจ็บเจ็บนิดนึงก็แต่มันก็หิ้วได้นะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิต
เออเออใช่ อืม คือมันไม่ได้แบบขนาดแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ใช่ก็หิ้วถุงของเราอะที่มันเป็นสายระบายเลือดใช่ไหมก็เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านนะคะ
อืม อือฮึ อืมแล้วหลังจากที่เราตัดมาแล้วอะคือแบบ คนคนที่บ้านรู้ไหมคนรอบข้างคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอะไม่บอกไม่บอกใครเลยค่ะ
รับรู้ไหม อ่าฮะ
ก็คือ
แอบมาทำ
บอกวันที่จะผ่าพรุ่งเนี้ยสมมติว่าเนี่ยพรุ่งนี้จะผ่ามีอะไรจะบอกอะไรเงี้ยก็บอกเลยค่ะ
อืมอืมอืม แล้วเขาโอเคไหม
ต่อให้ที่แรกไม่โอเคค่ะไม่โอเคเลย
อืมคือหมายถึงแบบพ่อแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พ่อแม่เขา ถามว่าเราเป็นแบบเนี้ยเขาก็ไม่อยากให้เราเป็นหรอกแต่ว่าเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็รับได้แล้วค่ะปัจจุบันเนี่ย
อือหือ อือหือ อ
แต่ก็อาจจะมี
ื ม
แยบเราบ้าง
เขาก็เป็นห่วงตามภาษาแบบคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
เปล่าเราลูกสาวสองคนเป็นแบบนี้หมดเลยอะไรเงี้ย
หรอเราเป็นคนพี่หรือคนเป็นคนน้อง
เป็นพี่ค่ะน้องเป็นน้องเป็นเลสเบี้ยน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเป็น
เลสเบี้ยนนี่คือหมายถึงว่าผู้หญิงชอบผู้หญิงใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือชอบผู้หญิงผมยาวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
หรอ
ใช่
เออแต่ก็แต่ก็ พี่มองว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นคนดีดูแลตัวเองได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวหรือให้คนรอบข้างก็โอเคนะเพราะว่าอย่างส่วนตัวพี่คือเพื่อนเยอะมากที่เป็นแบบเนี้ยทั้งแบบทั้งสาวหล่อหรือว่าเป็นแบบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยคือจะเยอะมากแล้วเวลาไปเที่ยวจะสนุกมากคือพี่จะชอบคบอะไรแบบนี้มากกว่าเพราะว่าพี่รู้สึกว่าหนึ่งเขาจริงใจด้วยคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเพศเดียวกันไม่จริงใจนะแต่หมายถึงความแบบความสนุกความเฮฮาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะอืมโอเค
ใช่ใช่พี่ ใช่
โอเคก็วันนี้ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ฝากนิดนึงสำหรับคนที่กำลังแบบตัดสินใจอยู่ว่าแบบเอออยากจะหาคลินิกในการตัดหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากถึงคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจมากกว่านะคะ
ค่ะ
ก็คือทีแรกอะน้องก็เป็นเหมือนทุกคน กว่าจะตัดสินใจได้ก็เกือบปีเหมือนกัน
อืม
แต่เราต้องมองว่าอะไรคือความสุขของเรา
อือฮึ
ถามว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยรู้สึกรู้สึกสบายใจไหมไม่พี่ความคิดมันจะแวบมาหาเราตลอดว่าเฮ้ยใช่มันต้องตัดมันต้องตัด
มันก็จะแบบเออมัน มันต้องสนองนีดเรา
ใช่ ถ้าได้ตัดก็ให้ลองมาตัดดูค่ะ
อืมมันก็
จริงๆมันมันเปิดแล้วอะพี่
ใช่ใช่พี่ก็มองว่าคือทุกวันเนี้ยคือโลกมันเปลี่ยนไปละ
ใช่ ถ้าเรามัวแต่กลัวกลัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องมองว่าเฮ้ยมันเป็นความสุขของเราพี่
เออครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อความแบบมั่นใจเนาะและที่สำคัญคือคลินิกก็ได้มาตรฐาน
จริงๆ ใช่ ใช่ ใช่ใช่พี่เซลล์นี่น่ารักมากเลย
อืม น่ารักใช่ไหม
บางทีบริการจนเราแบบเกรงใจอะแบบว่าพี่ไม่ต้องมารับนะพี่ไม่อะไรเดี๋ยวกลับเองเดี๋ยวอะไรเงี้ย
อืม เดี๋ยวให้ให้น้องฝากช่องทางการติดต่อหรือว่าช่องทางการติดตามของน้องหน่อย
ติดตามน้องได้ที่ Facebook ด้านล่างเลยก็ได้นะครับหรือว่า TikTok ก็ได้นะครับพี่ด้านล่างเลย
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านล่างนะคะโอเควันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับบ๊ายบาย